สวัสดีครับผมบังออฟ BIG Camera Product Specialist นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเจ้า GoPro Hero สิบสอง ตัวจริง ๆ ตัวเป็นๆ ครั้งแรก ได้ลองสัมผัสครั้งแรกนะครับ ได้ลองใช้จริง ๆ นิด ๆ หน่อย ๆ ครั้งแรก มาดูกันว่ามันมีฟีเจอร์อะไรเจ๋ง ๆ ที่ผมชอบบ้าง ตอนนี้ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับสำหรับ GoPro Hero สิบสอง ซึ่งมาพร้อมกับชุดเซตใหญ่เลยนะ มีตัว Media Mod มีตัว Light Mod มีตัว Max Lens Mod ติดมาด้วยนะครับ ซึ่ง สิบสอง เนี่ยต้องบอกว่าอัปเกรดในเรื่องของ Quality ในเรื่องของการทำงานเบื้องหลังได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นอกจากจะเป็นไฟล์ สิบ บิตแล้วเขายังเพิ่มเติมในเรื่องของการถ่าย จี พี Log มาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไฟล์จาก GoPro ไป grading สีแบบจริงจังเนี่ย ตัวนี้ทำได้ยืดหยุ่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของการ operate นะที่ผมชอบมาก ๆ เลยก็คือฟีเจอร์ของการ Touch Operate ต่างๆเนี่ย interface มันใหญ่ขึ้น มันจัดการควบคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือปุ่ม Control ทั้งหมดของเขาเนี่ยเปลี่ยนหมดเลย interface หน้าจอตรงนี้เปลี่ยนหมดเลย ช่วยให้ Touch Operate ได้ง่ายขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกอันหนึงก็คือการแยกโหมดระหว่างมือใหม่กับมืออาชีพออกจากกันอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าเราปัดลงมาแล้วปัดไปด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าเป็นโหมดแบบ Control ที่เป็น Pro หรือว่าแบบ Easy นะครับ ซึ่งถ้าเราเลือก Easy เนี่ยเราไม่ต้องตั้งอะไรเลย เรากดถ่ายอย่างเดียวนะครับ และก็เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าสมมุติถ้าเป็นวิดีโอนะ เราเลือกแค่ว่าเราอยากได้ Quality แบบไหน ถ้าเป็น High Quality เนี่ยเขาจะเลือกเป็น ห้าจุดสาม เค ให้เราเลย แล้วก็สามารถเลือกเฟรมได้ว่าเราจะถ่ายเป็น Full Frame ที่สามารถเอาไป reframe ลง TikTok ลง ไอ จี ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้ เพราะว่ามันถ่ายเป็นอัตราส่วนแบบ แปด ต่อ เจ็ด ที่เราสามารถไป crop ได้มากขึ้นนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นแนวตั้งแนวนอนเลยที่ความละเอียด ห้าจุดสาม เค ก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราลดความละเอียดลงมานะครับ เป็น Standard Quality นะครับ เราจะถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนเดิมนะครับ ว่าจะเลือกเป็นแนวตั้ง แนวนอนหรือ Full Frame เพื่อเอาไป reframe ได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Basic Quality ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับ เราจะเลือกได้แค่จะถ่ายเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถถ่ายเป็น Full Frame ได้ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าใช้ทั่วไปก็ใช้เป็น Full Frame ไปเลย แล้วมาเลือก Reframe ทีหลัง เพราะว่าทุกวันนี้เราถ่ายวิดีโอเราลงหลาย ๆ แพลตฟอร์มอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็ถ้าถ่ายมาแล้วก็ลองล็อกเฟรมดีๆ แล้วก็เลือกว่าจะเลี้ยงเฟรมยังไงให้มันสามารถลงได้หลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหนึ่งต่อหนึ่ง ห้าต่อเจ็ดอะไรพวกนี้สามารถทำได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Accessory ตัวนี้เขาก็จะมากับ Accessory ตัวใหม่ด้วยก็คือตัว Max Lens Mod สองจุดศูนย์ ซึ่งเจ้าตัวนี้ให้องศารับภาพที่กว้างกว่าเดิม ถ้าเราใช้ตัวนี้เราต้องไปเลือกในกล้องว่าจะใช้เป็น Max Lens Mod สองจุดศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเปิด เขาจะให้องศารับภาพที่กว้างมากกว่าเดิมถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาก็คือเกือบได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ ได้ซ้ายขวาเกือบหมดเลย จะให้มุมมองรับภาพที่กว้างมากๆนะครับ ถ้าเราใช้ Max Lens Mod ตัวใหม่นี้ อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ตัวนี้สามารถที่จะใช้หูฟัง ของ AirPods เนี่ยทำเป็นไมโครโฟนไร้สายได้แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องไปต่อสายไมโครโฟนแยกแบบวุ่นวายไมค์มีตัวรับตัวส่งอะไรแบบซับซ้อนวุ่นวายเลย ใช้ AirPods ที่เรามีแล้วก็ลิงก์เชื่อมต่อเพื่อที่จะเป็น wireless microphone ได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องของ Quality ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคงจะต้องไปทดลองใช้งานจริงๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันแตกต่างจากเดิมไหมเท่าที่ได้ลองเนี่ยผมชอบตรงที่การ operate ง่ายขึ้น คุณภาพไฟล์ที่มี จี พี Log มาให้นะครับ แล้วก็สามารถถ่าย สิบ บิตถ่าย เอช ดี อาร์ อะไรที่อัปเกรดขึ้นรวมถึงแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นด้วยนะครับ
ก็มีโอกาสได้ลองเจ้า GoPro Hero 12 Black ตัวนี้เก็บไฟล์มาให้เพื่อนๆดูกันนิดหน่อยนะครับ ได้ทดสอบในเรื่องของการเปิดปิด เอช ดี อาร์ เรื่องของโทนสีต่างๆ รวมถึงเรื่องของระบบกันสั่นแล้วก็ภาพนิ่งด้วยนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรีบทำรีวิวเต็มๆ แล้วเดี๋ยวมารับชมกันได้ทางช่อง Channel ของ BIG Camera ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า สิบสอง Black ตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้าง